สวัสดีค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ที่จะมาถึงก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับประสบแต่ความสุขนะครับผม
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่เจ็บไม่จนนะครับ
เฮงๆร่ำรวย
ร่ำรวยความสุขมากๆนะครับ
คิดหวังสิ่งใดสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการนะคะ
ผมอยากให้ทุกคนตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางนะครับ
เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ
เดินทางไปท่องเที่ยวก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ถึงจุดมุ่งหมายอย่างปลอดภัย
จากอุบัติเหตุและโรคภัย
เดินทางไปไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อยากให้ทุกคนระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ
ช่วงนี้ช่วงโรคระบาดทุกคนก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ
สวมแมสล้างมือ
การอย่าตก
อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีนี้นะคะ
ปีหน้าก็เริ่มต้นกันใหม่
ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ
เดินทางปลอดภัยด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวทีที
ก็ถ้านึกถึงการแต่งรถ New Vespa อย่าลืมนึกถึง ที ที Scooter นะครับสวยครบจบที่ ที ที ครับ
มั่นใจไว้ใจให้เราดูแล ที ที Scooter สวัสดีครับ
ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมนะคะคอนเซปต์เราคอนเซปต์เดิมสวยครบจบที่ ที ที Scooter Service นะคะร้านเด่นร้านดังย่านฝั่งธนบุรีมีอยู่ร้านเดียวที่เจ๊สวยสุดนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในปีใหม่นี้คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับผมสวัสดีครับ